เทศบาลนครแม่สอดนำเจ้าหน้าที่ออกฉีดล้างทำความสะอาดตลาดสด พร้อมฉีดพ่นยาป้องกันไวรัสโควิด -19 ค่ะ
นางสาวกัญจนัท หริรักษ์ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม รักษาราชการแทนปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรี พร้อมเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครแม่สอดนำรถน้ำดับเพลิงฉีดล้างทำความสะอาดบริเวณ ตลาดสดสีมอยและตลาดพาเจริญ และฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโรคตามแผงขายสินค้าร้านค้าต่างๆ เพื่อเป็นการดำเนินการตามมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 และเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจกับผู้ประกอบการร้านค้า และผู้บริโภคที่เข้ามาจับจ่ายซื้อของกินของใช้ หรือสินค้าในตลาดสดแห่งนี้ เทศบาลนครแม่สอดมีความห่วงใยพ่อค้าแม่ค้าในตลาดสดเทศบาล และพี่น้องประชาชนที่เดินทางมาจับจ่ายซื้อหาอาหาร และสิ่งของในตลาดสดแห่งนี้ จึงจัดเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครแม่สอดนำรถน้ำดับเพลิงฉีดล้างทำความสะอาด ตลาดสดสีมอยและตลาดพาเจริญ และฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโรคตามแผงขายสินค้า ร้านค้าต่างๆ เพื่อเป็นการดำเนินการตามมาตรการป้องกัน และควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19